เจริญพรครับ โยมพ่อโยมแม่เฮาเนาะ อากาศร้อนๆ ครับ ของวันที่ 16 อากาศฮ้อนอีหลีครับ อันนี้ 15 ก่อนนี่ฮ้อนไป 16 ฮ้อนอีหลี ฮ้อนบ่มีหม่องอยู่ ฮ้อนบ่มีหม่องเอาครับ มันคือเป็นจั่งซี้ครับ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนก็อย่าเล่นน้ำคักเด้อ สงกรานต์มันจะเป็นไข้ครับ มันจะเป็นไข้ ช่วยทำบุญนะครับ ช่วยทำบุญเป็นเจ้าภาพงานบวชให้แหน่เด้อครับ งานบวชเพิ่นก็บ่มีหยังครับ เพิ่นมาขอให้บวชให้ครับ เป็นลูกเป็นหลานนะครับ เป็นหลานครับ มาขอให้บวชให้ก็เลยได้บวชนะครับ ก็ยังจะขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายช่วยเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ วันที่ 16 ครับ ห่อบาตร มื้ออื่นห่อบาตร มื้อฮื้อไปบวชครับ มื้ออื่นห่อบาตร มื้อฮื้อไปบวชเนาะครับเนาะ โยมพ่อโยมแม่เฮาเนาะ ช่วยเป็นเจ้าภาพนำกันเนาะครับ สู่คู่สู่คนไปบวชเนาะ เป็นการดีที่สุดครับ เอา แล้วเฮาก็มาเบิ่งวันที่ครับ มาดูแนวทางฮานอยกันครับ แนวทางฮานอยวันที่ครับ แนวทางฮานอยวันที่ 16 เอาครับ เอาวันที่ 16 เลยครับ แนวทางฮานอยวันที่ 16 ครับ มาแล้วครับ จัดมาแล้วครับ นี่นะครับ แนวทางฮานอยวันที่ 16 มาแล้วครับ นี่นะครับ มีอะไรกันบ้างครับ ฮานอยวัน ฮานอยเนาะ นี่นะครับ วันที่ 16 เรามีอะไรให้กันดูบ้างนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอา นี่นะครับ นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน วท วันที่ 16/4/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมารวมนอยพัฒนาลาวสามัคคี วันที่ 16 ครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ 312 21 32 แล้วก็ 31 ครับ นี่นะครับ 31 ครับ แล้วก็มาตัวกัน 72 73 7 43 ครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ บ่ได้ว่ากันครับ ดูคนประตูมาดำเลย <laughs> เฮ้ย ดำก็อย่างนั้นนะครับ มันฮ้อน มันเอาอีหลีครับ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ้ย มาฮ้อนมาเอาข้างในแท้ครับ เพียงใดนี่ โลกเฮาเนาะ เฮ็ดจั่งใดอยู่ครับ ฮ้อนเอาปานนี้ครับ เพียงใดอยู่ เฮ็ดจั่งใดนอน ป๊าด บ่สิอยู่ลำบากไปหน้าเด้อครับ บัดนี้ครับ เหมือนนะครับ เอา วันที่ 16 มาแล้วครับ มาแล้ว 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 นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน โปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งนะครับเด้อ มันมีเข้ามีหลุดครับ มันมีเข้ามีหลุดนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่ก็ขออย่างเดียวให้ทำบุญบวชด้วยนะครับ วันที่ 16 วันพรุ่งนี้ครับผม ขออย่างเดียวว่าเฮ็ดบุญบวชนำกันแน่ครับ จะได้บุญได้กุศลหลายๆ นำกันสู่คู่สู่คนครับ เอามาดูครับ นี่นะครับ มาดูครับ มาดูแมวน้อยวันที่ 16 คือกันครับ ต้องให้เบิ่งแมวน้อยก่อนแม่ครับ แมวน้อยเขาเข้าดีดีนะครับ วันที่ 16 <laughs> นี่ครับ บ่แพงนะครับ ผมบ่แพงครับ นี่ครับ ของแมวน้อยวันที่ 16 อ๋อ ไปแล้วมื้อนี้ครับ ของแมวน้อยวันที่ 16 เนาะ โอ้ย เสียดายแฮงนะครับเนาะ มาออก 954 นี่ 854 อุ้ย มุย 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 ครับ โอ้ย เสียดายครับ เสียดายเป็นมหาเสียดายเลยครับ <laughs> อ้าว ก็บ่เป็นหยังนะครับ มันมีการพลาดการนั่นไปได้นะครับเนาะ เอา นี่นะครับ ช่วยทำบุญบวชด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ นาคขาดเขินหลายอีหลีครับ คันว่าขาดเขินเพิ่นบ่มาให้ครับ กองบวชเป็นอาจารย์วัดดงนาเพลินหาให้ครับ กองบวชเป็นอาจารย์วัดดงนาเพลินหาให้เฮ็ดบุญครับ เฮ็ดบุญนำกันครับ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่มีหยังครับ นาคก็ขาดเขินอีหลีครับ คันบ่ขาดเขินอีหลีเพิ่นก็บ่เข้าวัดครับ แต่ผ้าไตรบาตรเครื่องบริขาร เป็นอาจารย์วัดดงนาเพลินเป็นคนหาให้หมดครับ เพิ่นได้สิมาบวชเข้าวัดอ่านดีแล้วล่ะครับ หันหน้าเข้าวัดฟัง หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมนะครับ ครับ รุ่นใหม่นะครับ เอา เฮาก็มาเบิ่งนี่บาดนี้ครับ 845 45 84 85 ครับ อุ้ย งามงามงาม มื้ออื่นงามทั้งสองงามครับ แล้วก็ 34 35 ครับ โอ้ย งามครับ งามครับ นี่ครับ โอ้ย ฮ้อน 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 มันสิตายนะ มันฮ้อนนะครับ เอา 34 35 มาแล้วครับ อย่าลืมครับ เอา เนี่ย โอ้ ครับ สวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ช่วยทำบุญบวชกับอาจารย์ด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งใหญ่ครับ เนาะ ลูกหลานมาบวชนำก็ต้องบวชให้ นี่เลย ส่วนพุทธศาสนิกชนเฮ็ดบุญนำกันครับ พี่น้องญาติโยมเฮาเฮ็ดบุญนำกันหลายๆ คนครับ เอา นี่แหละครับ 85 845 45 84 85 ครับ 34 35 ครับ บ่มีแต่ เว้ย บ่มีแต่ 32 ครับ ฟาดมันแล้วสักว่า ประกาศมาว่า ครับ เอา 32 มันแล้วเท่านั้นครับ <laughs> เอา นี่ครับ นี่ครับ มันเลี้ยวนะครับ มันยากครับ มันเหลือตัวเดียวนี่ เอ้า นี่ 32 นะครับ วันที่ 22 โอ้ย อีกแล้ว วันที่นี่ครับ นี่ครับ ตัวใส่ให้นะครับเด้อ 32 ครับ นี่ครับ ครับ นี่นะครับ เอ้า 845 45 84 85 ครับ 34 35 32 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ สู่ผู้สู่คนครับ เอ้า ครับ มาดูบัดนี้นะครับ หันไปเบิ่งวันที่ 17 จักหน่อย โอ้ พอเป็นยาครับ เบิ่งไกลๆ ไปครับ มื้ออื่นยากนะครับ ประธานบ่ได้เฮ็ดครับ มื้ออื่นก็สิยากนะครับ เพราะว่ามีงานบวชครับ ผมก็จะได้แต่งกองบวชกองหยังครับ มื้ออื่นมันสิยากครับ เอา เบิ่งไปไกลๆ รถครับ เอาวันที่ 17 ไปเลยครับ นี่นะครับ วันที่ 17/4/67 ผม นี่ละ ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคี ลืมเขียนครับ ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีคือเก่าครับ นี่นะครับ 128 28 12 18 ครับ 3 23 12 13 ครับ นี่ก็อีต่ำเถอะเนาะ นี่นะครับ เอานี่นะครับ มานะครับ นะครับ เด้อ วันที่ 17 ครับ เบิ่งกายนะครับ บัดทามันยากครับ มันติดงานบวชครับ วันที่ 17 ครับ บัดทามันบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ บางที่นั่นครับ บ่ได้ส่ง บ่ได้หยัง วันที่ 17 ติดงานบวชครับ ดูไปเลยครับ นะครับ วันที่ 17 ครับ ช่วยทำบุญด้วยเด้อครับ บวชนาคเนาะ งานบวชนาคนะครับ เอาวันที่ 17 นี่แหละครับ วันที่ 17 บวกครับ เอา โง่ขึ้นมาเบิ่งพี่อีกด้วยนะครับ โง่ขึ้นมาเบิ่งวันที่ โง่ขึ้นมาเบิ่งวันที่ 16 ใหม่ครับ นี่นะครับ วันที่ 16 วันที่ 16 ใหม่ครับ โง่ขึ้นมาเบิ่งวันที่ 16 ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ วันที่ 16 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ วันที่ 16 อ่ะ มาเบิ่งวันที่ 17 อีกครับ อันของธรรมดานะครับเนาะ มันต้องได้เบิ่งนำกันสู่ผู้สู่คนครับ อุ้ยครับ นี่นะครับ นะครับ อ่ะ นี่นะครับ วันที่หยังครับ วันที่ 17 ครับ นี่วันที่ 17/4/67 ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคี ช่วยทำบุญด้วยนะครับ ผมย่างนะครับ น้ำดื่มก็ได้ อิหยังก็ได้ครับ ผมว่าขาดน้ำดื่มหลาย มีงานบวชเนาะครับเนาะ ขาดน้ำดื่มหลาย มีงานบวช เอาสู่ผู้สู่คนครับ โยมพ่อโยมแม่เฮา เร่งด่วนเนาะครับ ว่าสิบวชช้าๆ นะครับ แต่ว่าอุปัชฌาย์เพิ่นโทมกันมื้อนี้ครับ ก็เลยได้โทมกันมื้อวันที่ 17 ก็เลยเอาวันที่ 17 เลยครับ ด่วนๆ เลยครับ ครับ 68 0808 660 ครับวันที่ 17 ครับอย่าลืมนะครับ 3063 แล้วก็ 93 ครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันครับ สู้ขู่สู้คนครับผม นี่นะครับ โดยทำบุญบวชด้วยนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญ ซอยกันสู้ขู่สู้คนครับจะได้บุญได้กุศลหลายหลายครับ คนเฮานี่ว่ากับว่านักกับเฮ็ดบุญเฮ็ดน้ำกันนะครับเนาะ บวชพระหลังสงกรานต์วันเดียวครับโอ้ได้บุญหลายเลยครับ